มีปัญหาสุขภาพเรื่องต่มน้ำเหลืองโตค่ะแล้วก็เนื้องอกค่ะตรงบริเวณตรงคอข้างซ้ายค่ะแ,แบบคอเราปกติแล้วอยู่ๆมีก้อนอะไรอ่ะก้อนเท่ากับปั้นเลยอยู่ตรงคอนะคะแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่าเราอ่ะเป็นก้อนเนื้อใหญ่ไม่ใช่ต่มน้ำเหลืองธรรมดาหมอก็บอกว่าถ้าเราจะผ่า50-50ลูกลูกก็ยังเล็กแล้วก็เรียนอยู่นะคะเรายุงอยู่เนี้ยเรา ดูแลทุกอย่างแต่ถ้าเกิดขาดเราไปคนนึงอ่ะครอบครัวเราจะทำยังไงสวัสดีค่ะชื่อกรมวลพรตาใจเัยชื่อกิ๊กค่ะมีปัญหาสุขภาพเรื่องต่ำน้ำเหลืองโตค่ะแล้วก็เนื้อง,งอกค่ะตรงบริเวณตรงคอข้างซ้ายค่ะสาเหตุเกิดจากเราทำงานโรงงานค่ะทำมา20ปีก็เลยมีสารพิษตกค้างในร่างกายค่ะเริ่มแรกก็มีการปวดปวดตรง,ต,รงต้นคอแล้วก็บวม เราไม่กล้าออกจากบ้านเลยค่ะก้อนโตขึ้นมากแบบคอเราปกติแล้วอยู่ๆมีก้อนอะไรอ่ะก้อนเท่ากําปั้นเลยอยู่ตรงคอนะคะแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่าเราอ่ะเป็นก้อนเนื้อใหญ่ไม่ใช่ต่อมน้ำเหลืองธรรมดาหมอก็บอกว่าถ้าเราจะผ่า50-50ครึ่งผ่าแล้วเราไม่รู้ว่าหายหรือเปล่าเครียดมากเพราะว่าเราดูแลพ่อแม่แล้วก็คนในครอบครัวลูก ลูกก็ยังเล็กแล้วก็เรียนอยู่นะคะเรายืนอยู่เนี่ยเราดูแลทุกอย่างแต่ถ้าเกิดขาดเราไปคนนึงอ่ะครอบครัวเราจะทํำยังไงอ่มีคนเขาแนะนําคนนี้เขาชื่อคุณอาทิตย์อยากดันเขาแนะนําผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีแล้วเราก็มาศึกษาแล้วก็ทานตัวนี้เลยไหนๆก็จะตายแล้วทานให้มันรู้ไปเลยว่ามันดีไม่ดีทานทุกสีที่มีทานวันละ45เม็ด อยากพิสูจนเหมือนว่าเป็นยังไงพอเราไปอีกทีหนึ่งสาเดือนคุณหมอบอกว่าไม่ต้องมาผ่าแล้วนะเพราะว่าก้อนมันไม่มีแล้วแล้วก็เชื้อตรวจแล้วเรียบร้อยไม่มีอะไรเลยต่ำน้ำเหลืองคุณก็เป็นปกติแล้วเรื่องสุขภาพคนในครอบครัวทุกคนแล้วก็เรื่องการเงินนะคะแล้วก็ชีวิตเป็นอยู่ประจำวันทุกวันนี้ไม่ลำบากต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์พอร์ตินค่ะที่เปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ